ในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาพูด 5 ข้อสังเกตของ Soul Breaker นะครับพูดง่ายก็คือมาไขข้อสงสัยให้กับคุณผู้ชมนะครับเกี่ยวกับคำถามต่างๆ ที่มีเกี่ยวกับ Soul Breaker นั่นเองนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จัดทำวันที่ 30 เดือน 4 นะครับหรือว่า 30 เมษายนนะครับในอนาคตอาจจะมีการปรับเปลี่ยน patch อะไรยังไงนะครับก็ถ้าหากข้อมูลมันไม่ตรงนะครับก็ต้องขออภัยล่วงหน้าณตอนนั้นด้วยนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย
อยากเติมเกมต้องร้านจูนบิโกช็อป รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ 100%ทักมาเลยที่ Facebook จูนบิโกช็อปหรือ add ไลน์จูนบิโก
ก่อนอื่นเลยนะครับใครที่ยังไม่เคยดูนะครับแนะนำการเล่น Air Soul Breaker นะครับในช่องผมนะครับมีคลิปแนะนำอยู่นะครับใครที่อยากจะเล่นสายนี้นะครับไปดูคลิปแนะนำสาย Air Soul Breaker ได้เลยนะครับในข้อแรกนะครับผมตั้งข้อสงสัยว่าค่าเจาะเกราะเนี่ยส่งผลยังไงกับสกิล Soul Breaker นะตอนนี้นะครับเรามาดูคำอธิบายของสกิล Soul Breaker กันนะครับคำอธิบายของสกิล Soul Breaker เนี่ยเขียนว่าเมื่อโดนล็อกจุดอ่อนอัตราการเมิน def นะครับหรือว่าเกราะของศัตรูเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่านะครับเมื่อโดนล็อกจุดอ่อนก็คือสกิลนี้นะครับเห็นไหมครับล็อกจุดอ่อนของเป้าหมายถ้าแปลเป็นภาษาอังกฤษนะครับใน เวอร์ชันของภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะเขียนว่าสกิล Soul Breaker เนี่ยนะครับเราจะได้รับนะครับตัวสกิลที่เป็นเจาะเกราะเนี่ย2เท่ายกตัวอย่างเช่นถ้าหากว่ามีสกิลนี้ที่ 10% นะครับสกิล Soul Breaker จะเจาะเกราะอยู่ที่ 20% นะครับผมแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยนะครับในเซิร์ฟ SEA หรือว่า Global เนี่ยนะครับผมลองใส่ของเจาะเกราะแล้ว damage มันไม่ได้เพิ่มขึ้นผมก็เลยตั้งข้อสงสัยว่านะครับข้อที่1เนี่ยสกิล Soul Breaker เนี่ยครับมันเพิ่ม damage จากเจาะเกราะหรือเปล่านะครับแล้วก็ข้อที่2เนี่ยนะครับไอ้เจาะเกราะเนี่ยมันไม่มีผลกับสกิล Soul Breaker หรอ เดี๋ยวเราจะมาลอง test กันนะครับในข้อแรกโอเคนะครับตอนนี้ผมเตรียม point ไว้แล้วนะครับรออัพให้เต็ม 10 การที่เราอัพสกิลเจาะเกราะขั้นสูงนะครับหรือว่าการที่เราอัพสกิลเจาะเกราะขั้น 10นะครับว่ามันแตกต่างกันแค่ไหนนะครับแล้วก็จะมีแฟชั่นส่วนหลังด้วยนะครับที่มีค่าเจาะเกราะทางเวทแล้วก็กายภาพนะครับเดี๋ยวมาใส่ test กันดูว่า damage มันขึ้นไหมนะครับโอเคครับตัวที่ผม test เนี่ยก็จะเป็นตัว golem นะครับเพื่อไม่ให้เป็นแบบตัว damage ที่มันแรงมากๆนะครับผมก็จะถอดของทั้งหมดออกนะครับโอเคแล้วผมก็จะเหลือแค่เฟือง Order of Mind ไว้นะครับซึ่งเป็นเฟือง Soul Breaker นะครับที่เราจะได้ไม่ต้องไล่สกิลนั่นเองนะครับ โอเคตอนนี้นะครับสกิลเจาะเกราะเนี่ยเราอยู่ที่0/10นะครับก็เดี๋ยวเราจะตี golem นะทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวผมขอพูดก่อนนะการที่เรา test กับ monster หรือว่า test กับผู้เล่นเนี่ยครับเหมือนกันนะครับ monster มีเกราะนะครับคนก็มีเกราะเช่นเดียวกันนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมตี golem เลยนะ damage อยู่ที่ประมาณ 28,000 นะครับ 30,000 เนาะ 29,000 นะครับผมจะหาเลขที่มากที่สุดนะครับ เมื่อกี้มากสุดอยู่ที่ 30,000 นะครับ 30,200 34,000 36,669 นะครับ เดี๋ยวเขียนไว้ก่อนนะครับ 30669 มีมากกว่านี้ไหม โอเค 30669 นี่น่าจะมากสุดแล้วนะครับ เดี๋ยวทีนี้ผมจะลองอัพ skill เจาะเกราะนะครับ เดี๋ยวขออัพ1อันก่อนนะครับ1อันก่อนนะ1ขั้นก่อนไป ปึ๊บ damage ยังวนเวียนอยู่พอๆกันอยู่นะครับ ประมาณ 29,000 30,000 นะครับ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าอัพไปขั้นเดียวหรือเปล่า อาจจะยังส่งผลได้ไม่เยอะมากพอเนาะเดี๋ยวทีนี้ผมจะอัพไปถึงขั้น 5 เลยนะครับ ปึ๊บ โอเค ปึ๊บ damage ยังอยู่ที่เดิมนะครับมี 30643 นะครับ แต่ก็ยังน้อยกว่าอันนี้อยู่ดีนะครับ แต่ก็ยังน้อยกว่าตอนแรกอยู่ดีนะครับ โอเคครับ ไม่มีอันไหนที่ damage โดดขึ้นไปมากกว่า 30669 เลยนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นเพราะแค่ขั้น 5 หรือเปล่า เดี๋ยวลองอัพขั้น 10 ดูเนาะ ปึ๊บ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  โอเค ขั้น 10 นี่คือเราจะเจาะเกราะ20%นะครับ แต่ว่า skill นี้เนี่ยมันจะเขียนว่าเพิ่มเป็น 2 เท่านะครับ ก็คือเราจะได้มา 40% เลยใน skill เจาะเกราะตรงนี้นะครับ แต่ damage นะครับยังวนเวียนอยู่ที่29,000นะครับ แล้วก็ 30,000 อยู่เหมือนเดิมเลยนะครับ อันนี้ถอดของออกหมดเลยนะฮะ real time นะครับ real time โอเค ปึ๊บ เห็นไหมครับ สังเกตได้ว่า damage เนี่ยมันไม่ได้เพิ่มขึ้นนะครับ มันไม่ได้เพิ่มขึ้นมาเลย แต่ทีนี้ผมก็เลยสงสัยว่าไอ้ skill เจาะเกราะเนี่ยมันเป็นกายภาพมันอาจจะไม่มีผลกับ skill นี้หรือเปล่า เพราะว่ามันมีการคิดเวทเข้ามาด้วยใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวเรามา test ไอ้แฟชั่นอันนี้กัน ซึ่งแฟชั่นอันนี้เนี่ยมันมีทั้งเจาะเกราะเวทแล้วก็เจาะเกราะกายภาพนะครับ เห็นไหม ignore pdef และก็ ignore mdef นะครับจะถอดออกมานะครับ แต่ว่า มันอาจจะมี damage ที่เพิ่มขึ้นมานิดนึง เพราะว่ามันมี all attribute 2 อยู่นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ห่างกันแบบหลักสิบเนาะห่างกันแค่หลักสิบ ความเป็นจริงคือถ้าใส่แล้วมันออกเจาะเกราะถ้ามันมีผลกับเจาะเกราะเนี่ยมันก็คงจะเพิ่มเป็นพันอะนะครับโอเค ใส่เข้าไปนะครับ แล้วเดี๋ยวตีนะครับ อยู่ที่ประมาณนี้ครับ30,000เหมือนเดิมนะครับ29,000 30,000แต่ว่าเมื่อกี้เหมือนมีขึ้นไป 30,700 ใช่ไหมน่าจะเป็นเพราะว่า attribute นะครับที่เราได้ขึ้นมาฮะมันเขียนว่า all attribute เราจะได้ strength 2 int 2 แล้วก็ luck 2 ซึ่งมันเป็นธรรมดาที่ damage มันจะเพิ่มขึ้น แต่ว่าความเป็นจริงคือค่าเจาะเกราะ 6%ตรงนี้เหมือนจะไม่มีผลจริงๆนะครับคุณผู้ชม เห็นไหม นะครับข้อสรุปก็คือนะครับอันนี้ผมสรุปเลยก็คือว่า Soul Breaker เนี่ยนะครับมันเมินเกราะอยู่แล้วนะครับณตอนนี้นะครับณตอนนี้ในอนาคตอาจจะมีการ nerf หรือว่าอาจจะมีการปรับเปลี่ยน ดังนั้น Soul Breaker เราไม่จำเป็นที่จะต้องอัพ skill เจาะเกราะนี้ก็ได้ เห็นไหมเมื่อเราอัพแล้ว damage มันไม่ได้เพิ่มเลยนะครับส่วนที่ใส่เจาะเกราะเมื่อกี้นะครับ damage ที่เพิ่มมามันมาจาก all attribute นะครับที่เราได้ strength int luck มานั่นเองครับที่บวก damage นะครับเจาะเกราะไม่มีผลใดทั้งสิ้นเลย เพราะฉะนั้นนะครับของเจาะเกราะณตอนนี้เราไม่จำเป็นต้องหา แต่ว่าในอนาคตอาจจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับข้อสงสัยที่ 2 ก็คือออฟแมวนะครับ อันไหนดีที่สุดสำหรับ a s o Breaker นะครับ Magic Damage หรือว่า Legendary Bow นะครับ Legendary Bow นี่ก็คือการโจมตีระยะไกลนะครับ ส่วน Magic Damage ก็คือการโจมตีเวท มีถามเข้ามามากมายเลยนะว่าพี่อันไหนดีกว่ากันนะครับผมควรที่จะออฟแมวอันไหนเดี๋ยวข้อสงสัยที่2นะครับเดี๋ยวผมจะมา test ให้ดูด้วย แต่ว่าเดี๋ยวจะต้องขอถอดอาวุธก่อนนะครับแล้วจะเป็นการกินอาหารนะครับ test ให้ดู เพราะว่ามันจะมีอาหารโจมตีระยะไกลแล้วก็อาหารบวก damage เวทนั่นเองนะครับเดี๋ยวขอดู damage ก่อนนะครับว่าดั้งเดิมเราตีเท่าไหร่ ผมจะ test ที่ฟอร่านะครับโอเค อันนี้ไม่ได้ใส่อะไรเลยนะครับ โจมตีอยู่ที่ประมาณ 29,000 เนาะ 29,000 30,000 นะครับ ประมาณนี้นะ 30,014 30,556 30,556 ก็อาจจะพอๆกับตอนที่ตีโกเลมเมื่อกี้นี้นะครับโอเค damage มันค่อนข้างจะแกว่งเนาะโอเคแต่มากสุดก็คือ 30556 นะครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะกินยาโจมตีระยะไกลก่อนนะครับนี่ครับบวกโจมตีระยะไกล 3% นะครับซึ่งจะเหมือนกับออฟแมวเลยนะครับแต่ว่าเป็น 3% เนาะไปปุ๊บกดใช้นะครับโอเคอันนี้ออฟโจมตีระยะไกลนะครับเดี๋ยวผมจะลอง test damage ดูนะครับปุ๊บ 30402 30945 อันนี้มากสุด 30945 ไกลนะครับไกลปุ๊บตีไปนะครับเดี๋ยวขอตัวเลขที่มากที่สุดนะครับ31103นะครับยังเป็นไกลอยู่นะครับเดี๋ยวขอ test อีกสัก5ทีนะครับ301103นะเมื่อกี้301123ครับ31123ใช่ไหมเมื่อกี้โอเคปึ๊บตีไปตีไปตีไปโอเคเมื่อกี้น่าจะมากสุดแล้วครับ31123เนาะน่าจะมากที่สุดแล้วนะครับก็ประมาณนี้นะครับประมาณ 31k นะครับแต่ทีนี้เดี๋ยวขอเป็นโจมตีเวทนะครับเดี๋ยวกดทับไปเลยนะครับปึ๊บเป็นโจมตีเวทแล้วนะครับ3เปอร์โอเคเดี๋ยวลอง test เลยนี่ครับ30732นะครับมากสุดของโจมตีเวทเดี๋ยวขอตีเพิ่มไปอีกนะครับ 31164 นะครับ 31164 นะครับ damage มันแกว่งนะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วนะครับ อัตราส่วนของการที่Soul Breaker ทำ damage จาก buff ทั้งคู่นะครับ เห็นไหมครับคุณผู้ชมว่ามันพอๆกันเลยนะครับ มันพอๆกันเลยนั่นเองนะครับ ดังนั้นนะครับ อันนี้ผมสรุปให้เลยก็คือ เราสามารถทำออฟแมวทั้ง Legendary Bow แล้วก็ Magic Damage ได้เลยนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วถึงแม้ว่า Legendary Bow นะครับมันจะมี ATK พ่วงมาด้วย แต่อย่าลืมว่าสกิลนี้นะครับมันคำนวณจาก ATK ก่อนค่อยเอาไปบวก 50 และคูณด้วย INT นะครับเพราะฉะนั้นนะครับมันมีค่าทั้งคู่เลยไม่ว่าจะเป็น M Damage แล้วก็ Legendary Bow แต่จากที่ลอง test ดูแล้วเมื่อกี้นี้นะครับมันพอๆกันหรือว่าเท่ากันได้เลยนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นข้อสรุปก็คือทำได้ทั้งคู่นะครับ Off Mail นะครับ Legendary Bow หรือว่า Magic Damage นั่นเอง มาถึงข้อสงสัยที่ 3 นะครับ อันนี้มีคนถามมากมายเลยในเรื่องของการอัพ Medal นะครับ มีคนถามว่าMedal of Wisdom เนี่ยครับที่เราอัพไปเนี่ยมันเพิ่ม M Damage ในส่วนของตรงนี้เนี่ยนะครับมีคนสงสัยว่ามันเพิ่ม Damage จริงๆเหรอครับ เพราะว่าในคำอธิบายของสกิลเนี่ยนะครับมันไม่มีอันไหนเขียนเลยที่บวก M Damage แต่ว่ามันจะคิดจาก Int ใช่ไหมครับ ส่วนมีดเนี่ยก็คิดจาก MATK นะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับเราไม่ต้องสงสัยอะไรมากมายเลย จากข้อสงสัยที่ 2 เมื่อกี้ที่ผม test การกินอาหารรวมถึงออฟแมวนะครับว่า M Damage เนี่ยมันเพิ่ม damage ไหมนะครับจากที่เราเห็นกันก็คือมันได้ damage เพิ่มเติมขึ้นมาครับเพราะฉะนั้นนะครับเราก็สามารถอัพ Medal of Wisdom ได้นะครับก็ข้อสงสัยที่ 3 ก็สรุปให้เลยก็คือสามารถอัพได้ เพราะฉะนั้นเราก็อัพนะครับ Medal 1 2 3 ได้เลยแบบนี้นะครับมาถึงข้อสงสัยอันที่ 4 นะครับ เราใช้ประดับอันไหนดีที่สุดสำหรับ As Soul Breaker นะครับทำไมผมถึงแนะนำให้ใช้ประดับ Refine Ring หรือว่า Expert Ring ตัวนี้ที่มันลดสกิล Global Cooldown เรามาดูประดับเลเวล 65 กันก่อนดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ประดับเวทของตอนเลเวล 65 นะครับก็จะมีประดับซาร่านะครับผมมีประดับสปิริตนะครับมีประดับ Int Earring แล้วก็ประดับ Refine Ring นะครับแน่นอนนะครับ Refine Ring เนี่ยผมยอมรับเลยว่า damage เนี่ยมันน้อยมากกว่าพวก Int Earring Spirit แล้วก็ซาร่าอย่างแน่นอนนะครับแต่ว่า As Soul Breaker นะครับเราจำเป็นที่จะต้องหาสกิล Global Cooldown ออกมาให้เยอะมากที่สุดนะครับคล้ายๆกับ Wizard เลย ดังนั้นนะครับแหวนอันนี้จะเป็นตัวที่เราเนี่ยจะรีด damage ได้เร็วนะครับแล้วก็เราจะสามารถใช้ไปจนถึงเลเวล85 95 หรือว่าตอนที่มีเซต 80 เข้ามาควบคู่เลยได้เลยนะครับ นั่นก็คือเซต Sprint ซึ่งจะบวกสกิล Global Cooldown เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งในเกมนี้นะครับ นอกจากจะมีการลดการร่ายแล้วนะครับ ก็ยังมีลดสกิล Global Cooldown สกิล Global Cooldown คืออะไรนะครับ หลังจากที่เราใช้สกิลนะครับ มันจะมีการหมุน cooldown แบบนี้เห็นไหมครับ เป็นหมุนรอบวงนะครับ ถ้าหากว่าสกิลไหนที่มี cooldown เยอะนะครับ มันก็จะหมุนช้าแบบนี้นั่นเองนะครับ อย่างอันนี้ 15 วินะครับ อย่าง Soul Breaker นะครับสกิล Global Delay หรือว่า Global Cooldown เนี่ย มันอยู่ที่ 1.3 วินะครับ ซึ่งมันสามารถลดลงไปได้มากกว่า 1.3 วินั่นเองนะครับ ณ ปัจจุบันผมใช้แหวน 2 ข้างอันนี้นะครับ ตอนนี้ลดเหลืออยู่ที่ประมาณนะครับ 1.1 แต่หากว่ามีเซต sprint ตอน 80 เข้ามาด้วยนะครับ มันก็จะเหลืออาจจะอยู่สักประมาณ 0.7 0.8 นะครับก็จะลดลงไปเยอะมากๆเลย หรือถ้าหากว่าเรามีชุดวาเคลลี่นะครับ ซึ่งจะมาในอนาคตก็จะลดลงไปอีกนะครับ ก็จะทำให้เราเนี่ยปาดได้เร็วขึ้น แล้วก็เปรียบเทียบสำหรับคนที่ไม่ได้ใช้เซต skill cooldown ไปใช้เซต damage ตรงๆนะครับ เรานะครับที่เล่นเซต cooldown เนี่ยจะปาดไปแล้ว 2 ครั้ง คนที่เล่น damage ไม่มี skill cooldown เขาจะปาดได้แค่ 1 ครั้ง อะไรแบบนี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะลองถอดแหวนออกนะครับ ตอนนี้ถอดแหวนออกหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดู cooldown กันนะครับ แล้วคุณผู้ชมสังเกต cooldown ดีๆนะครับ เห็นไหมครับ มันจะเริ่มอยู่ที่ประมาณ 1.2 นะครับ แต่ถ้าหากว่าเราใส่ skill cooldown ลงไปนะครับ สังเกตตัวเลขนะครับ มันจะเปลี่ยนไป เห็นไหมครับ มันก็จะ cooldown เร็วขึ้น เราจะสามารถทำ damage ได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับ จริงๆที่ผมแนะนำแหวนอันนี้นะครับ เพราะว่าในอนาคตนะครับ สุดท้ายเราก็ต้องไปเล่นเซตเวทอย่างชุด sprint ซึ่งมันจะลด cooldown เอามา combo กับแหวนนี้เนี่ยใช้ได้ยาวๆยัน 90 ไปปลายๆเลยนะครับ ข้อสังเกตข้อที่ 5 นะครับ หรือว่าข้อสุดท้ายเนี่ยครับ เราจะพูดถึงเฟือง Order of Mind นะครับ เฟืองเนี่ยก็จะปลดล็อกตอนเลเวล 55 นะครับ แน่นอนทุกคนรู้อยู่แล้วแหละ อ่ะ มาดูที่เฟือง Order of Mind นะครับ ตอนนี้เนี่ยผมมีเฟือง Order of Mind ที่ลดน้ำหนักแต่ว่าเป็นเลเวล 3 กับเฟือง Order of Mind ที่เป็นเฟืองทองและเป็นเลเวล 7 นะครับทำไมผมถึงเลือก Order of Mind ที่เป็นสกิล Soul Breaker เนี่ยแค่เลเวล 3 นะครับ เรามาดูคำอธิบายของสกิลนี้นะครับ มันเขียนว่าสกิล Soul Breaker เนี่ยมันจะไม่ต้อง casting หรือว่าไม่ต้องไล่อีกต่อไปแล้ว แล้วก็ damage เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ตาม int เนี่ยเอาไปหาร 34 นะครับ เราก็จะได้เปอร์เซ็นต์มาอย่าง int นะครับณตอนนี้เนี่ยนะครับผมมีประมาณ 170เอาเลขกลมๆดีกว่า 170 นะครับ 170 นะครับ เอาไปหารกับ 34 เราจะได้แค่ 5%นะครับได้ 5%นะจำไว้นะ ส่วน Order of Mind นะครับเลเวล 7 นะครับนำไปหารกับ 26 นะครับ 170 นะครับนำไปหารกับ 26 เนี่ย เราจะได้อยู่ที่ 6.5% damage ที่ต่างกันนะครับ ต่างกันแค่ 1.5 หน่วยเท่านั้นเองนะครับ 1.5%ขอโทษทีนะครับ ต่างแค่ 1.5%ถามว่ามันดีไหมต่างกันขนาดนี้มันก็ดีครับ แต่ว่าถ้าหากเราไม่มีเฟืองทองที่เป็น Order of Mind Level 7 แบบลดน้ำหนักนะครับ ผมยอมใช้เฟือง Order of Mind ที่เป็นเลเวลน้อยและเป็นลดน้ำหนักดีกว่า แล้วเราจะไปหาเฟืองทองนะครับที่บวก damage ตรงๆ บวกเยอะๆ อันอื่นจะดีมากกว่านั่นเองนะครับ จะเพิ่มประสิทธิภาพได้ดีกว่าอย่างบัตทรีสนะครับบัตทรีสเนี่ยก็จะสร้าง damage ให้กับศัตรูที่เลือดมากกว่า 75%เพิ่มไป 6 เปอร์ เห็นไหมครับ 6 เปอร์กับ 1.5 แค่นี้ก็ต่างกันแล้ว แล้วก็เฟืองโคโลไซถ้าเป็นเฟืองทองได้นะครับจะดีมากๆเลยนะครับแค่เวล4นะครับ damage ที่เพิ่มขึ้นมาก็ 16%แล้ว หรืออาจจะเป็น Mana Length Boost นะครับซึ่ง Mana Length Boost เนี่ยก็จะเพิ่ม damage โจมตีระยะไกลนะครับเป็น 4 เปอร์ 4 เปอร์ตรงนี้นะครับซึ่งคุ้มค่ามากกว่าที่เราไปใช้ Order Mind ที่บวกมา 1.5%นั่นเองนะครับนี่ก็เป็นเหตุผลที่ทำไมผมถึงใช้สกิล Order Mind Level ต่ำนั่นเองนะครับแต่ถ้าหากว่าในอนาคตคุณผู้ชมนะครับมีเฟืองทองนะครับที่เป็น Order of Mind นะครับลดน้ำหนักนะครับก็แนะนำก็ให้ควรใช้นะครับใช้คู่กับ เฟืองโคโลไซนะครับที่เป็นเฟืองทองแล้วก็ลดน้ำหนักนะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือมานาเล้งนะครับที่เป็นเฟืองทองแล้วก็ลดน้ำหนักนะครับนั่นก็คือเฟืองในอนาคตที่ดีที่สุดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็อยากจะบอกไว้ว่าใครที่ไม่มีเฟือง Order of Mind Level 7นะครับก็ไม่ต้องเสียดายแล้วใช้เลเวลน้อยก็ได้ damage มันไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากเลยนะครับผมได้ลอง test แล้วก็เลยนำข้อมูลตรงนี้มาบอกนะครับและนี่ก็คือ 5 ข้อสังเกตเกี่ยวกับ a s o Breaker นะครับหวังว่าจะมีประโยชน์กับคุณผู้ชมนะครับใครที่เล่น a s o Break อยู่นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับช่อง 4M Channel นะครับก็จะอัปเดตเกี่ยวกับ a s o Breaker ออกมาเรื่อยๆนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ